โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาไลฟ์เป็นรอบที่2โอเคไหม วันนี้มาไลฟ์เป็นรอบที่2ละ ก็ มิสเตอร์บูธเนี่ยได้ข้อมูลใหม่ๆมา ได้ข้อมูลเจ๋งๆมา อยากจะมา ช่วยเหลือผู้คน อยากจะมาเผยแพร่ ให้ทุกคนที่มิสเตอร์บูธรัก โอเค ใครเข้ามาเนี่ยรีบแชร์ไปเลย รีบแชร์ รีบแท็ก คนอื่นมาดูด้วย จะได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กัน โอเค ใครเข้ามาก็ ฝากทักทายหน่อย พิมพ์ชื่อเล่น หรือว่า ทักทายอะไรก็ได้ โอเค เป็นกันเองกับมิสเตอร์บูธได้ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้มิสเตอร์บูธแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไหนใครเข้ามาแล้วบ้างใครเข้ามา ทักทายกันหน่อย โอเคไหม โอเคไหมครับทุกคน โอเค แชร์เรียบร้อยแล้ว ภาพชัดเสียงชัดนะทุกคน โอเค ก็ ตามหัวข้อเลย 3 วิธีเอาชนะโรคกรรมพันธุ์เป็นไงแรงไหมอันนี้ผมไปอ่านเจอ ไม่อ่านเจอมาแล้วก็ไปสรุปงานวิจัยของ ดร.โจไม่ใช่ดร.โจ เนี่ยทุกคนเห็นไหมที่ผมขึ้นภาพเนี่ยก็คือดร.จอห์นนี่โบเดน ที่แบบเขียนหนังสือแบบเกี่ยวกับเรื่องของการกินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยเราเป็นแบบเป็นด็อกเตอร์ที่แบบ เขาเรียกว่าไง เก่งมากๆในเรื่องของการเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยใช่ไหม ก่อนอื่นเนี่ยอยากถามทุกคนว่า ทุกคนเนี่ยเคยเป็นกันไหมเวลาที่บางทีเนี่ยเราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้ว เรานึกว่า เราเป็นตามกรรมพันธุ์ใช่ไหมหรือว่าเป็นตามพ่อแม่คนในครอบครัว หรือว่า ญาติของเรา โอเคไหมคือเราเนี่ยคิดว่าไอ้โรคที่เรากำลังเป็นเนี่ยหรือว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมาจาก คนรอบตัวเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราคือมันติดต่อกันมาโอเคไหมเดี๋ยววันนี้มิสเตอร์บูธจะมาให้3วิธีเอาชนะโรคกรรมพันธุ์กันใครอยากรู้ให้รีบแชร์ไปเลยเพราะเป็นข้อมูลที่แบบสำคัญและแบบดีมากๆโอเค ไหนขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึง ใครเข้ามาแล้วบ้าง ใครเข้ามาแล้วบ้าง โอเค ก็ อย่างที่บอกไป จริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยไม่จำเป็นเลยอันนี้ผมอ่านมาแล้วคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขาเรียกไง เป็นโรคหรือว่าป่วย ตามคนในครอบครัวเราหรือว่าตามพ่อของแม่เรา เก็ตไหมฉะนั้น สิ่งที่เราต้องรู้เลยเนี่ยคือสิ่งแรก ก็คือ เรื่องของอาหารการกิน อันนี้คือหัวข้อแรก แต่ใครยังไม่เข้ามาให้รีบเข้ามาเลยเพราะว่าจะบอกแบบความรู้ที่แบบเด็ดมากโอเคไหม ก็คือ ข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารการกินเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นโรคตามกรรมพันธุ์ใช่ไหม จริงๆเนี่ยไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของอาหารก็เพราะว่า เราเนี่ยไปกิน ตาม คนที่เป็นโรคหรือว่ากินแบบเดียวกันเหมือนแบบอารมณ์แบบว่า มันเป็น เคยสังเกตไหม คนที่สมมติอ่ะมีพ่อสมมติจะเป็นตัวอย่างมีพ่อกับลูกเนี่ยที่สมมติพ่อเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งเบาหวานความดันต่างๆเนี่ยที่แบบเป็นกัน ของคนส่วนใหญ่ใช่ไหมสมมติพ่อเป็นโรคนี้อ่ะพ่อเป็นโรคนี้ปุ๊บทีนี้ แสดงว่า สิ่งที่พ่อกินไปหรือว่า อาหารต่างๆเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแบบอาหารอันตรายหรือว่าอาหารที่ทำให้เกิดโรคนี้ใช่ไหม แล้วเวลาที่พ่อคนเนี้ยคือผู้ชายคนเนี้ย มีลูก เก็ตไหม พอมีลูกแล้วเนี่ย เขาก็ต้องอยู่ในบ้านเดียวกัน get feel นี้ป่ะทุกคนเขาก็ต้องอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วเรื่องอาหารการกิน ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบเดียวกัน อ่ะ get หรือยังทุกคนอันเนี้ย ข้อแรกเลยคือ ลูกเนี่ย พออยู่กับพ่อนานๆเนี่ยเรื่องอาหารการกินหรือว่าพฤติกรรมเนี่ย เขาก็ต้องคล้ายๆพ่อของเขาคือพ่อกินแบบไหนลูกก็จะกินแบบนั้นพ่อกิน ของหวานเยอะๆลูกก็ต้องกินของหวานเยอะๆพ่อกินเขาเรียกว่าไง พ่อกินเผ็ดเยอะๆลูกก็จะเริ่มเลียนแบบการกินเผ็ดตามพ่อ เก็ตหรือยังทุกคนเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วว่าเวลาที่อยู่กับใครมากๆเนี่ยเราเนี่ยจะเริ่ม เลียนแบบพฤติกรรมคนคนนั้นแล้วเราเนี่ยตัวเราเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเองโดยอัตโนมัติโอเคไหม ไหนเช็คภาพอีกที โอเค แล้วก็ อีกอย่างเนี่ย ที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของอาหารการกินใช่ไหมสรุปง่ายๆคือเรื่องของอาหารการกินคือถ้าเราอยู่กับคนป่วยหรือว่าอยู่กับคนที่เป็นโรคเนี่ยเราก็จะเลียนแบบพฤติกรรมการกินตามคนคนนั้นหรือว่าถ้าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับคนที่เป็นโรคเนี่ยหรือคนที่ป่วยง่ายๆเนี่ย เราก็จะกินแบบเดียวกับคนคนนั้น แล้ว ทีนี้เป็นไงล่ะเราก็จะเป็นโรคตามคนคนนั้นไปโดยปริยาย เพราะว่าเรากินแบบเดียวกับเขาเขากินแบบนี้แล้วเขาป่วยเขาเป็นโรคแล้วเราดันไปกินตาม เราก็เป็นเช่นกัน โอเคไหมนี่แหละคือข้อแรกแล้วอีกอย่างเนี่ยเราเนี่ย คือ แล้วเล่าอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยสำคัญมากอันเนี้ยอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเขาบอกว่า เด็กเนี่ยในช่วง 6-7 ปีแรกเนี่ยหรือว่าในช่วงวัยแรกๆเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่าอะไรมันผิดหรือถูก เก็ตไหมทุกคนก็คือฉะนั้นในช่วงเนี้ยมันคือช่วงที่เด็กเนี่ยจะโดนสะกดจิต จากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเขา ก็คือถ้า เราเนี่ยทำสิ่งไหนให้เด็กเนี่ยเห็นบ่อยๆหรือว่ากินแบบไหนให้เด็กเห็นบ่อยๆเนี่ยเด็ก ก็จะเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมเราอารมณ์เหมือนว่าเขาโดนสะกดจิตคือใครพูดอะไรก็แล้วแต่หรือว่าใส่ความเชื่อใส่ความคิดให้เด็กแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย เด็กเนี่ยโตมาก็จะเป็นแบบนั้นเลยถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่าไม่เริ่มเปลี่ยนตัวเอง ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยเด็กจะโดนสะกดจิตมากๆ คือ นั่นแหละ คือเวลาที่เราแสดงอะไรออกไปเนี่ยเด็กก็จะรับเข้าไปแล้ว เขาก็จะเป็นตามเราโอเคไหม เนี่ยเลยคือสิ่งแรกแล้วก็ อีกอย่างเนี่ยเวลาที่เรากินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการกินอยู่นะทุกคนก็คือ เวลาที่ ภาพชัดไหม เวลาที่เรากินอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม ถ้าไออาหารนั้นเนี่ยมันไม่มีโปรตีนเลย หรือว่าเรากินแต่แบบของเสียๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเนี่ยมันขาดโปรตีนปุ๊บเนี่ย ผมไปอ่านมาก็คือเมื่อร่างกายเราเนี่ยมันขาดโปรตีนอย่างแรกที่เราจะเป็นคือร่างกายเราจะอ่อนเพลีย2คือเราจะเหนื่อยง่าย3คือเราจะเริ่มหายใจทีๆหรือว่าหายใจแรงขึ้น4คือ ร่างกายเราเนี่ยมันจะเมื่อยล้าแล้วอย่างเนี่ยการที่เราเนี่ยหายใจทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วทุกคน การที่เราหายใจทีๆเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มความเครียด โอเคไหม มันจะยิ่งเพิ่มความเครียดให้เรา สังเกตไหมเวลาที่เราแบบหายใจแบบโหฟึดฟัดเลยเนี่ยเราจะแบบเครียดแหละ เราจะเริ่มแบบว่า อารมณ์เสียเราจะเริ่มแบบว่า อยู่ไม่เป็นสุข เราจะเริ่มแบบว่าจิตใจฟุ้งซ่านแล้ว พอเรามองไปรอบนอกเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าข้างนอกเนี่ยมันจะเริ่มกระจัดกระจายมันจะเริ่มแบบว่า วุ่นวายเหมือนกับจิตใจเรา อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่แบบโหเจ๋งมากๆก็คือ เดี๋ยวผมค่อยไปพูดต่อ อันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการกินอยู่ทุกคนเดี๋ยวค่อยไปพูดต่อไลฟ์หน้า ก็คือ เวลาที่ เราหายใจทีๆใช่ไหม เราหายใจทีๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เครียดง่ายด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่คิดลบง่ายแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้ยากขึ้นด้วย เวลาที่เราเจอปัญหาอะไรแล้วแต่ที่มันทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมการหายใจเราเนี่ยเราไปหายใจแบบโหแรงมากๆแล้วแบบ หายใจเหมือนคนหอบบ่อยๆเนี่ย บอกได้เลยว่า เราจะยิ่งตัน สมองเราเนี่ยมันจะยิ่งตันเพราะว่าไดอะเฟรมเราเนี่ย มันจะแคบลงช่วงการหายใจเราเนี่ยจังหวะการหายใจเราเนี่ยมันจะแคบลงแล้วร่างกายเราเนี่ยมันก็จะดึงเอาออกซิเจนจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาได้ยากขึ้นเพราะว่าช่วงไดอะเฟรมเราเนี่ยมันแคบลงอารมณ์เหมือนว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น เวลาที่เราอยู่ห้องทึบๆมืดๆแล้วเราแบบว่า เขาเรียกว่าไงไม่มีอากาศหายใจเก็ตไหมเวลาเราอยู่ที่ที่หนึ่งอะที่มันเป็นแบบ มันแบบเป็นที่ที่แบบเขาเรียกว่าไงอะมีอากาศถ่ายเทน้อยหรือว่ามีออกซิเจนน้อยเนี่ยเราจะเริ่มหายใจไม่ออกแหละเก็ตไหมเพราะแบบ เราจะรับออกซิเจนได้น้อยมากๆออกซิเจนเนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายเราได้น้อยมากๆเพราะว่า ทั้งเซลล์ หรือว่าระบบในร่างกายทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยมันต้องการออกซิเจนหมดออกซิเจนเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงที่ มันต้องใช้ในร่างกายเราถ้าเราขาดเชื้อเพลิงไปมันก็ไม่ต่างอะไรกับรถที่ไม่มีน้ำมันมันก็ไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์เนี่ยติดได้ โอเคไหมทุกคน นี่แหละแล้วข้อต่อไปก็คือ ข้อที่2โอเคไหนใครเพิ่งเข้ามาบ้างใครเพิ่งเข้ามา กดทักทายกันหน่อยหรือว่ากดหน้าเหลืองมาหน่อยกดขำกดหัวใจมาก็ได้โอเคไหม ก็คือ ข้อ2เนี่ยก็คืออย่า กลัวโรคหรือว่าอีกอย่างเนี่ยบางคนอาจจะเจอก็คือ บางคนเนี่ยกลัวอ้วนหรือว่ากลัวความอ้วนกลัวต่างๆกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย อย่ากลัว เพราะอะไรเพราะว่า เมื่อเราเนี่ยยิ่งกลัวอันนี้ผมจะอธิบายเป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะทุกคน เวลาที่เรากลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรากำลังเพิ่มอำนาจให้มันหรือว่าเราเนี่ยกำลังถ่ายโอนพลังงานไปให้มันเพื่อที่จะให้ไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น ทำให้สมมติถ้า เรากลัวเชื้อโรคอย่างเช่นโควิดที่ตอนนี้ อย่างเช่นโควิดหรือเชื้อโรคอะไรโรคอะไรก็แล้วแต่ พอเรากลัวไปเนี่ยอันนี้ผมอ่านเจอมาจากงานวิจัย เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ชัดเจนมากๆสมเหตุสมผลมาก เขาบอกว่าเมื่อเรากลัวเนี่ย เรากำลังเพิ่มแรงสั่นสะเทือน จากสมองเราเนี่ย จากความกลัวคือความกลัวเนี่ยมันเกิดจากสมองเราที่มันสร้างขึ้นมาใช่ไหมทุกคนแล้วไอ้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะเข้าไปสั่นสะเทือนเชื้อโรคในร่างกายเราหรือว่า ไวรัส เพื่อให้ไอไวรัสหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นมันเติบโตมากขึ้นมันก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเหมือนกับว่าเราไปแบ่งอาหารให้มัน เราไปแบ่งอาหารด้วยความกลัวแล้วเราสร้าง ความกลัวจากสมองเราเนี่ยเป็นอาหารให้กับเชื้อโรคหรือไวรัสให้มันกัดกินแล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นสุดท้ายมันก็จะมาครอบงำร่างกายเราโดยปริยาย โอเคไหม นี่แหละแล้วอย่างเนี่ย เวลาที่เรากลัวอะไรมากๆเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะเข้าสู่ safety mode ก็คือโหมดของการป้องกันร่างกายป้องกันระบบภูมิคุ้มกันแต่ผมจะบอกไว้ว่า คำว่าป้องกันในที่นี้ ไม่ใช่ป้องกันให้มันดีขึ้น อย่า ให้ทุกคนฟังดีๆนะ มันไม่ใช่ว่าป้องกันเพื่อให้ดีขึ้นแต่ป้องกันเพื่อแย่ลงแย่ลงยังไง ก็คือมันจะ เข้าไปหยุด มาทั้งระบบภูมิคุ้มกันระบบภูมิต้านทานหรือว่าทุกระบบในร่างกายเราเนี่ยมันจะทำงานน้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆคืออารมณ์เหมือนกับว่า <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างคำๆนะทุกคนแต่ว่ามันสมเหตุสมผลมากๆยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับว่า ยาม ที่ยกตัวอย่างเหมือนกับว่า บ้านหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยที่แบบ มีแบบว่ายังไงอะ มีแบบของมีมูลค่าหรือว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยแต่ ที่นั่นไม่มียามเลย ที่นั่นไม่มีระบบรปภไม่มีระบบป้องกันอะไรเลย แล้ว ใครจะเข้ามาก็ได้ ใช่ไหมมีโจรขโมยอะไร เข้ามาก็ได้ โดยที่ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าไม่มีระบบป้องกันต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้ามาได้หมดเลย ฉะนั้นเหมือนกับร่างกายเราเลย ถ้า ร่างกายเราเนี่ยเข้าสู่ safety mode เนี่ย มันจะหยุด ให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยที่มันเคยทำงานดีๆเนี่ยที่มันเคยเป็นโหมดป้องกันให้ป้องกันโรคต่างๆเนี่ยทำงานช้าลง แล้วเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้วภูมิคุ้มกันเรามันต่ำลงแล้ว get ไหมแล้ว <coughs> ดร.บรูซลิปตันเนี่ยที่เป็น นักชีววิทยาระดับโลกเลยเนี่ยเขาสรุปมาเลยว่า เวลาที่เราเครียดเราคิดลบหรือว่าเรากลัวต่างๆเนี่ยเรามีความรู้สึกกลัวต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมันลดระดับลง คือมันจะต่ำลงเรื่อยๆตาม ความกลัวของเรา ยิ่งเรากลัวมาก มันก็จะยิ่งต่ำลงมากขึ้น โอเคไหมฉะนั้นอย่ากลัวแต่ ไปทำอย่างอื่นก่อน อันนี้ผมแนะนำเลยมิสเตอร์บูธแนะนำเลยอันเนี้ย เวลาอันเนี้ยผมจะให้ในเรื่องของจิตวิญญาณนิดหนึ่ง เวลาที่เรากลัวอะไรมากๆ ใช่ไหม เรากำลังให้อำนาจมัน get feel นี้ไหมทุกคน แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่กลัว เราเฉยๆกับมัน เราชิลๆกับมัน เราอารมณ์ดี เรากำลังให้อำนาจเนี่ยมันอยู่ที่เราแทน อารมณ์เหมือนกับว่า เราไม่สนใจว่าโลกภายนอกจะเป็นยังไงบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องปรับตามชีวิตเรา ก็คือ ต่อให้โลกภายนอกมันจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ เราก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงได้ หรือว่าทำให้ตัวเอง happy ได้ นี่แหละคือคนที่เก่ง คือคนที่ให้อำนาจเนี่ยมาอยู่ที่เรา ไม่ใช่ว่าให้อำนาจเนี่ยไปอยู่ที่ภายนอก เพราะเมื่อไหร่ที่เรากลัว เท่ากับว่าเราให้อำนาจเนี่ยไปอยู่ที่ภายนอก แล้วทีเนี้ยเราก็จะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เวลาเราเจอสถานการณ์อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็จะตกเป็นเหยื่อ เราก็จะตกเป็นทาส แล้ว เราก็ควบคุมอะไรไม่ได้ get feel นี้ไหมทุกคน เราก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เพราะว่าอำนาจมันอยู่ที่คนอื่น คนอื่นก็ต้องเป็นคนที่ควบคุมเราแทน เป็นคนที่ กำหนดชะตาชีวิตเราเอง โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย get feel นี้ไหมทุกคน นี่แหละ คือ ให้เราเนี่ยผมจะให้ how to สรุปไปง่ายๆเลยก็คือ เราเนี่ยต้อง ทำให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าทำให้ตัวเองอารมณ์ดี เรา เอาง่ายๆที่ผมพูดบ่อยๆก็คือให้เราเนี่ยดูแลตัวเองดีที่สุดแล้ว ให้เราเนี่ยกันตัวเองจากสิ่งลบๆภายนอกหรือว่าความคิดคนอื่น อันนี้มันเป็นยาพิษหรือว่าเป็น toxic มากๆที่คนส่วนใหญ่เจอก็คือบางทีเนี่ยที่เขาป่วยบ่อยๆหรือว่าเขาเครียดบ่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยแต่เขาไปรับฟังความคิดคนอื่นเองเขาไปรับฟังคำพูดของคนอื่นเอง เก็ตไหมทุกคน ไหนใครเข้ามาบ้าง ทักทายกันหน่อย โอเคไหม โอเค ที่ผมบอกคือบางทีเนี่ยที่เขาป่วยบ่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยแต่เขาเนี่ยดันไปฟังคำพูด ความคิดหรือว่าไปรับอารมณ์ของคนอื่นเอง เหมือนที่ผมอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยที่มันเขียน หนังสือเล่มนี้มันชื่อว่า How to Use Your God Power เขาบอกว่าเวลาที่เราใส่ใจ อะไรก็แล้วแต่สมมุติเราใส่ใจคำพูดคนอื่นหรือว่าความคิดคนอื่นเนี่ย เท่ากับว่าเราเนี่ยเชื้อเชิญมันเข้ามาเอง อันนี้อาจารย์บัณฑิตเนี่ยอึ้งนางซีก็พูดบ่อยๆเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่มันแย่ๆหรือว่า สิ่งแวดล้อมที่มันแย่ๆเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยไปสนใจหรือว่าไปใส่ใจมันเองแล้วเราก็เปิดรับ มันเข้ามาหรือว่าเชื้อเชิญให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจเราแล้วจิตใจเราเนี่ยมันก็ป่วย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 ลง โอเคไหม นี่แหละเอาง่ายๆเลย แล้วอีกอย่างเนี่ย เดี๋ยวฟังให้ทุกคนไปแชร์ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนี้ให้ทุกคนไปแชร์ก่อน โอเค โอเคแล้วข้อที่3เมื่อกี้ที่ผมบอกก็คืออะไรทุกคน1คืออาหารการกินใช่ไหม1คืออาหารการกิน2ก็คือ เรื่องของความกลัวโอเคไหมส่วน3ก็คือ เรื่อง ใส่ใจเท่ากับเชื้อเชิญมันเข้ามาใช่ไหมก็คือเวลาที่เราเนี่ยใส่ใจหรือว่าสนใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยเชื้อเชิญมันเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจเรื่องของสิ่งดีๆหรือว่า คำพูดดีๆเนี่ย เราก็จะได้แต่สิ่งดีๆแต่ถ้าเราไปสนใจของ สิ่งที่มันเป็น toxic หรือว่ายาพิษสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยที่มันไม่ดีเนี่ย เราก็จะได้รับมันเข้ามา ฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเราใส่ใจสนใจหรือว่าโฟกัสสิ่งไหนเนี่ยเราก็จะดึงดูดมันเข้ามาหรือว่าเปิดรับ ให้มันเนี่ยเข้ามาหาเราโอเคไหม โอเค ก็โอเคส่วนใครที่ชอบ แบบความรู้ดีๆแบบนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยทุกคน หรือว่าแท็กเพื่อนๆมาดู ส่วน แล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่ ผมจะบอกก็คือ ตอนนี้ผม มีคอร์สใหม่ที่ชื่อว่า กรรมพันธุ์ฉันไม่สนตามหัวข้อนี้เลยใครเนี่ยที่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก่อน โอเค เห็นรูปไหมทุกคน ก็คือเนี่ย ที่ มันชื่อว่ากรรมพันธุ์ฉันไม่สนเนี่ย โอเค ภาพชัดนะทุกคน ก็คือตอนนี้ผมกำลังเปิด คอร์สที่ชื่อว่ากรรมพันธุ์ฉันไม่สนใช่ไหม ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 3,900 บาทแต่ ราคาพิเศษเนี่ยที่ผมขึ้นเนี่ยก็คือ 1,900 บาทใช่ไหมเป็นคอร์ส ที่เราสามารถ เรียนและแบบถามต่อได้แบบ real time คือถามเท่าไหร่ก็ได้และผมจะตอบให้ตรงประเด็นแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ทุกคนโอเคไหมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาลงเรียนได้หรือว่า CF สนใจ โอเคหรือว่าทักมาใน inbox page โอเค ก็ เดี๋ยวนะทุกคน เสียงมีปัญหาไหม ทุกคนได้ยินไหม ทำไมเสียงมันเบาจัง หรือว่าเป็นที่ โอเคไม่เป็นไรก็ ตามที่ผมบอกรายละเอียดตามนี้โอเค เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้าทุกคนเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลหาความรู้ เจ๋งๆมาอีกโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย